สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบนะคะการดูซีรีส์จีนแล้วก็ภาพยนตร์จีนค่ะในช่วงวันที่ 20 มกราคมที่จะถึงนี้นะคะเรื่องตำนานรักเหนือภพเวอร์ชั่นภาพยนตร์ค่ะก็จะออกฉายแล้วนะคะเรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จมานานได้พักหนึ่งแล้วนะคะนำแสดงโดยคุณเฉินตูหลิงนะคะแหมยังหน้าตาสดใสอยู่เลยในตอนที่ถ่ายเรื่องนี้ตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะมาในบทของฮวาเชียนกู่ค่ะเสี่ยวกู่ของพวกเรานะคะเรื่องนี้ในเวอร์ชันละครโอ้โหโด่งดังมากๆค่ะผลักดันให้ทางพระเอกนางเอกนะคะขึ้นมาสู่ จุดพีคสุดๆเลยนะคะในช่วงนั้นนั่นก็คือคุณเจ้าลี่อิงนะคะในเวอร์ชั่นของละครค่ะรวมทั้งคุณฮัวเจี้ยนหัวนะคะซึ่งเป็นป๋ายจือหัวในตำนานของพวกเราค่ะเมื่อมีเวอร์ชันละครที่มันโคตรจะพีคขนาดนั้นนะคะโด่งดังแล้วก็ได้ทั้งเรตติ้งนะคะทั้งยอดวิวแล้วก็ได้กล่องนะคะก็คือรางวัลมาเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็เรื่องนั้นก็ส่งผลนะคะให้คุณเจ้าลี่อิงในเวลาต่อมาไม่นานก็ได้นะคะ Golden Eagle ไปด้วยนะคะเป็นดาราหญิงอีกหนึ่งท่านที่ได้รางวัลอินทรีทองคำนะคะก็เอาเป็นว่านะคะสำหรับคุณเฉินตูหลิงแล้วนะคะโอ้โหในช่วงที่ถ่ายทำเรื่องนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าในช่วงที่ถ่ายทำเนี่ยคุณเฉินตูหลิงก็ยังไม่ได้ดังเอาง่ายๆค่ะแต่ว่าคุณเฉินตูหลิงนั้นนะคะเรียกได้ว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็เรื่องนี้นะคะที่เป็นภาพยนตร์เรื่องตำนานรักเหนือภพนั้นนะคะก็เก็บเอาไว้ก่อนยังไม่ปล่อยออกมานะคะจนกระทั่งคุณเฉินตูหลิงนั้นมีผลงานค่ะออกมาเรื่อยๆแล้วก็คนก็จำหน้าเธอได้แล้วนะคะจากละครหลายๆเรื่องนั่นเองแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนะคะอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ทางค่ายก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะมักจะมีชื่อร่วมแล้วก็ได้ปรากฏอยู่บนหน้าจอของซีรีส์เรื่องดังๆนะคะซึ่งเราก็เห็นแล้วเนาะบางเรื่องก็ไปนะคะไปนิดๆหน่อยๆแต่ก็ได้ไปนะคะอย่างเรื่องจันทราอัสดงก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เป็น S+ แล้วก็ได้รับความนิยมสูงมากๆค่ะในบทของเยี่ยปิ่งฉางทุกคนก็รู้จักเฉินตูหลิงกันไปหมดเลยนะคะมีความเรียกได้ว่าค่อยๆเก็บสะสมประสบการณ์แล้วก็ชื่อเสียงตอนนี้กลายเป็นว่าสำหรับตำนานรักเหนือภพนั้นมีคุณเฉินตูหลิงเนี่ยแหละค่ะน่าจะเป็น The Bag ของเรื่องซึ่งจะทำให้คนนั้นซื้อตั๋วเข้าไปดูกันนะคะวันนี้ก็มีข่าวมาฝากนะคะยอดจองล่วงหน้านะคะของตั๋วภาพยนตร์เรื่องนี้ตอนนี้ก็ยังไม่ถึง 10,000 ด้วยซ้ำนะคะตามข่าวของทาง 163.com นะคะวันที่7นะคะมกราคมปี 2024 นะคะยังไม่เกิน 10,000 นะคะด้วยเหตุนี้ก็เลยมีคนนะคะแบบเหมือนกับว่ามีข่าวออกมาว่าโอ้โหยอดจองต่ำมากเลยนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องตำนานรักเหนือภพซึ่งกำลังนะคะจะ ออกฉายในวันที่ 20 ที่จะถึงนี้นะคะ ในแง่ของโครงเรื่องนั้นนะคะ ก็คงจะไม่มีความแตกต่างอะไรจากในเวอร์ชั่นละครค่ะ ต้องโดยพื้นฐานแล้วก็ต้องสอดคล้องกับเวอร์ชั่นละครนะคะ ทั้งคู่นะคะพระเอกนางเอกก็จะมีความสัมพันธ์กันนะคะ ระหว่างศิษย์นะคะกับอาจารย์ อาจารย์กับลูกศิษย์นะคะ ระหว่างเสี่ยวกู่แล้วก็ป๋ายจือหัวนั่นเองเป็นประเด็นหลักของเรื่องในการเดินเรื่องนะคะในตอนนี้นะคะละครมีเรื่องตำนานรักผนึกสวรรค์ใช่ไหมคะก็อาจจะมีหลายท่านสงสัยว่าระดับของอาจารย์ป๋ายจือหัวนั้นอยู่ในระดับไหนนะคะของความเป็นเทพเซียนนะคะอยู่ในระดับเซียนนะคะซางจินแน่ๆเลย <laughs> อยู่ในระดับซางจินนะคะเพราะว่าก็ไม่ได้มีพิภพสวรรค์แล้วก็ไม่ได้มีแบบว่าดินแดนเทพเจ้าอะไรเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นแบบแนวเซียนธรรมดานะคะเพราะฉะนั้นแนวเซียนที่มีชีวิตอยู่นะคะแบบหายใจนี่ก็ต้องเป็นในระดับซางจินนะคะเอาละนี้กลับมานะคะทีนี้โครงเรื่องแล้วก็รายละเอียดเนี่ยก็โดยพื้นฐานก็ต้องสอดคล้องกับเวอร์ชันละครนะคะแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวความรักที่มันสุดจะซาดิสทางด้านอารมณ์ค่ะระหว่างเซียนนะคะ <laughs> ระหว่างเซียนด้วยกันอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยแหละค่ะแต่แน่นอนว่านะคะในเวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยเวลามันสั้นกว่าเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนจังหวะของการเล่าเรื่องนะคะก็ต้องมีความกระชับนะคะมีแต่ไฮไลท์มาเท่านั้นของการแนะนำตัวละครการปรากฏตัวของตัวละครแล้วก็แรงจูงใจของการทำสิ่งต่างๆนะคะที่มันเกิดขึ้นของทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกนั่นเองค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็จะทำให้เราได้เห็นถึงการเดินเรื่องที่เร็วแล้วก็น่าจะเห็นถึงความขัดแย้งนะคะของตัวละครได้อย่างรุนแรงแล้วก็เปลี่ยนฉากได้อย่างรวดเร็วนะคะในแง่ของการผลิตนะคะในแง่ของการผลิตนั้นก็มีคนได้เห็นตัวอย่างแล้วนะคะก็มีชาวเน็ตจีนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าCG ก็ไม่ได้บูมอะไรก็คือเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยพอใจนะคะกับเทคนิคการถ่ายทำแล้วก็ภาพเท่าไหร่นะคะบางคนนะคะบางคอมเมนต์ถึงกับขั้นคอมเมนต์ว่าไม่เห็นถึงความประณีตของงานเลยแล้วก็เครื่องแต่งกายนั้นก็ดูหยาบไม่มีสไตล์ของความเป็นเทพเซียนนะคะโอ้โหใจเย็นๆไหมโอ้ใจเย็นๆไหมเนี่ยโอ้โหแบบว่าคอมเมนต์มาเหมือนกับได้ดูเต็มเรื่องแล้วเลยนะคะแล้วก็มีการพูดถึงในขณะที่ว่าโอ้โหยังไม่มีความโดดเด่นเลยในแง่ของ Special Effect นะคะแล้วก็มุมของการถ่ายทำค่ะซึ่งก็ ยากมากที่จะไปเปรียบเทียบนะคะกับเวอร์ชันที่เป็นละครแล้วก็รวมทั้งยังไม่มั่นใจเกี่ยวกับสคริปต์เลยนะคะแม้ว่าบทไอ้ภาพยนตร์นี้มันจะเป็นอย่างไรน่านะคะโอ้โหมากันเป็นชุดเลยนะคะเนี่ยแหละธรรมชาติของคนมักจะตีโพยตีพายไปก่อนนะคะหวานว่ามาที่ตัวละครกันบ้างนะคะนางเอกนั้นคุณเฉินตูหลิงนะคะพวกเราก็คุ้นเคยนะคะเห็นบ่อยๆแล้วส่วนพระเอกนั้นนะคะโอ้โหแม้แต่คนจีนด้วยกันเขายังบอกว่าไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่นะคะคุณหลี่เฉิงปินนั่นเองค่ะก็ มาเล่นในเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นถึงพระเอกกันเลยทีเดียว แต่ว่าก็ไม่ได้มีออร่าของความเป็นอาจารย์ในแนวของเทพเซียนนะคะ ซึ่งณจุดนี้บางคนก็คอมเมนต์แรงๆเนาะ ชาวเน็ตเนี่ยเขาอยู่หลังคีย์บอร์ดนะคะ เพื่อนๆเขาไม่ได้แสดงหน้าตาเนาะ บางทีอาจจะคอมเมนต์ในช่วงที่โกรธกับแฟนอยู่ทะเลาะกับทางบ้านอะไรแบบนี้มันก็เลยมีถ้อยคำแรงๆนะคะ มากระทบกระทั่งเหล่าบรรดาดาราหรือว่า topic ที่พวกเขากำลังพูดถึงอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะแต่เมื่อดูรายชื่อของนักแสดงนะคะ สมทบท่านอื่นๆ ก็มีหลายๆท่านเนาะที่แบบมีทักษะการแสดงดีนะ อย่างคุณจือจินนะคะ แล้วก็คุณจางลี่นะคะ ก็มาในบทสนับสนุนนะคะ แล้วก็มี บทบาทสำคัญสำคัญที่พวกเราต้องได้เห็นแน่ๆก็คือถังเป่าต้องมานะคะหนอนที่ต่อมา กลายเป็นเด็กหญิงน่ารักน่ารักนะคะ ก็น่ารักมากๆเลย แล้วก็มีคุณล่ายเหมยวินนะคะ ก็มาเช่นเดียวกัน แล้วก็คุณจางจือหนิงก็มานะคะ คุณจางจือหนิงนี่ก็ถือได้ว่าเป็นไอดอลเนาะก็มาปรากฏตัวในเรื่องนี้อยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่พวกเขากังวลก็คือโอเค คือดาราสมมุติอย่างเช่นคุณจางจือหนิงเนี่ยนะคะ คือเขาเป็นไอดอลมีแฟนคลับก็จริง แต่ว่าก็มีหลาย ๆ ท่านที่กังวลนะคะ ในเรื่องของทักษะการแสดงนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยดูกันละกันเนาะนั้นจุดนั้นเราต้องรอให้มันออกอากาศนะคะ ให้มันออกฉายก่อนนะคะ ดาราสมทบท่านอื่น ๆ ที่พวกเราคุ้นเคยเขาเป็นอย่างดีคือคุณเหมาจือจิ้นนะคะมานะคะ หล่อมาก ๆ แล้วก็คุณเฉินเสี่ยวตงก็มาปรากฏตัวแล้วก็นอกจากนี้แล้วก็มีคุณชูมู่ชานนะคะ ก็มาปรากฏตัวอยู่ด้วยนะคะ ซึ่ง เนี่ย1 2 3 4 5นะคะ5ท่านนี้ถือได้ว่าเป็นดาราดาวรุ่งที่เป็นไอดอลนะคะ ที่เข้าสู่วงการละครมาได้ไม่นานเท่าไหร่แล้วก็ภาพยนตร์นี้ด้วยนะคะ ก็อย่างบางท่านก็เพิ่งเล่นภาพยนตร์เป็นเรื่องแรกเช่นเดียวกันนะคะแล้วพวกเราก็ต้องรอดูนะคะ ส่วนหวานนั้นหวานก็ชอบคุณเหมาจือจิ้นอยู่นะคะ ก็มีผลงานดีๆ มาให้พวกเราดูหลายเรื่อง แต่ว่าช่วงนี้หายหน้าหายตาไปเนาะเขาก็เป็นระดับพระเอกเรียบร้อยไปแล้วเนาะแต่ก็เดี๋ยวรอดูในเวอร์ชั่นภาพยนตร์นะคะ ส่วนสำหรับภาพโปสเตอร์ต่างๆที่ออกมานะคะ ก็จะได้เห็นถึงสไตล์การแต่งกายของตัวละครค่ะ ก็มีตัวละครนะคะที่เป็นนางเอกนะคะเสี่ยวกู่ของพวกเราเนี่ยก็เหมือนกับว่าได้รับการวิจารณ์นะคะว่ามันดูไม่ค่อยมีสไตล์เท่าไหร่เลยนะคะ ก็ใบหน้าที่สวยงามของคุณเฉินตูหลิงนั้นนะคะ ถูกเป็นแบบถูกจับมาเป็นไม้แขวนเสื้อที่ไม่เหมาะกับเธอนะคะ <laughs> โอ้โหขนาดนี้กันเลยเนาะแต่เพื่อนๆดูตามรูปแล้วกันเพื่อนๆคิดอย่างไรเอ่ยนะคะ ก็บทสรุปนะคะของบล็อกเกอร์แล้วก็นักข่าวบันเทิงส่วนใหญ่ของวงการบันเทิงนะคะ ก็บอกประมาณว่าไอ้ภาพยนตร์เรื่องนี้ตำนานรักเหนือภพเนี่ยนะคะ ความสำเร็จก็คงขึ้นอยู่กับคุณเฉินตูหลิงนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่เรียกนะคะ ผู้ชมให้มาดูกัน เพราะว่าความนิยมของเธอนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะนะคะในปีที่ผ่านมาค่ะปี 2023 นั่นนะคะ เพียงปีเดียวเนี่ยมีผลงานละครของคุณเฉินตูหลิงออกมาให้ได้ชมกัน 5 เรื่องด้วยกันนะคะ เอ๊ะ5เรื่องอ่ะเดี๋ยวหวานลองไล่ดูนะคะ มีเย่ปิงฉางใช่ไหมในเรื่องจันทราอัสดงนะคะ แล้วก็มีอะไรนะ มีแม่นางหลันมีแม่นางหลันในเรื่องของเหนือเมฆาชะตาลิขิต แล้วก็มีแม่นางเฉียวว่านเหยียนนะคะ ซึ่งก็เป็นคนรักเก่าของพระเอกของพวกเราหลี่เหลียนฮวาจากเรื่องไอหอดอกบัวลายมงคลนะคะ แล้วนอกจากนี้แล้วก็ยังมี ในเรื่องอะไรนะที่เพิ่งจบไปนะคะ ข้ามภูผาหันท้าลิขิตรักนะคะ เป็นเซียวฮองเฮานะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งเอ่ยล่ะ เรื่องอะไร <laughs> โอ้ยเพื่อนๆจำได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งคือปกติแล้วคุณเฉินตูหลิงนะคะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะออกมาเรื่องละนิดละนิดอะเหมือนกับว่าจะร่วมแจมอยู่ในโปรเจกต์ที่เป็น Talk of the Town แต่ว่าบทของเธอจะมีความสั้นๆอะไรแบบนี้นะคะ เอาละหวานไล่ไปได้4เรื่องใช่ไหมเมื่อกี้เดี๋ยวเรื่องที่ 5 รอเพื่อนๆแล้วกันมาช่วยคอมเมนต์บอกหวานด้วยนะคะ นึกพูดไปนึกไปตอนนี้นึกไม่ออกจ้า พระเอกนะคะก็ต้องหนักแน่นนิดนึงเนาะเพราะว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตจีนนั้นบอกว่าไม่หล่อนะคะบอกว่าไม่หล่อแล้วก็แน่นอนว่าเขามีการเปรียบเทียบกับคุณฮัวเจี้ยนหัวไงก็ทำให้คุณหลี่นั้นโดนหนักอะโดนหนักในคอมเมนต์เลยนะคะ ว่าน่าเกลียดไม่น่าทึ่งเลยนะคะ ภาพลักษณ์ไม่เหมือนเซียนเลย ไม่เหมือนอาจารย์ด้วยซ้ำนะคะ โอ้เอา ไปกันใหญ่เลยค่ะแล้วค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะกันพอแล้วกันนะคะ เพราะว่า มันยังไม่ได้ออกอากาศเลย มันเหมือนกับว่าจะออกฉายในวันที่ 20 มกราคมนะคะ แล้วคนช่างติก็ไปติมากมายเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเป็นว่าจุดที่มันมีข้อมูลที่อ้างอิงได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของยอดจองนะคะ ก็ยังไม่ถึง 10,000 เอาไว้เดี๋ยวถ้าเรื่องนี้ on air นะคะ เดี๋ยวหวานจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าในเวอร์ชันละครนั้นก็ประทับใจสุดๆ เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอให้คุณเฉินตูหลิงนะคะ แบบว่าโอเค มีความเป็น Talk of the Town นะคะ แล้วก็ได้รับบทดีๆเนาะในปีนี้นะคะ 2024 แล้วก็ 2025 เนี่ย เราคงจะได้เห็นหน้าของคุณเฉินตูหลิงมากมายเต็มไปหมดเลยในละครนะคะ เพราะว่าชื่อของเธอนั้น มีปรากฏอยู่ในหลาย ๆ โปรเจกต์จริง ๆ เลยนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมาก ๆ นะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ